กันต่อเดินย่อย
ครับก็ขอสวัสดียามบ่ายๆนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในสวนจิ๊บจ๊าบสวนทุเรียนพริกไทยโอโซนนะครับผมแห่งขุนเขาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับผมตอนนี้จะพาไปพบกับคุณพี่ครับที่เดินทางมาจาก
ลำตะลายค่
ลำนาลายค่ะ
ครับมาตามค้นคว้าหาเจ้าทุเรียนโอโซนเนาะ
ะ
รู้สึกจะทานกันไปภูใหญ่ ๆ เต็มที่แล้วเนาะจนจนท้องกลางเดิน <laughs> จะจะเดินไม่ไหวกันแล้วเนาะ
เดินไม่ไหวแล้วค่ะอร่อยมากค่ะสุดยอดค่ะ
โอเค ตอนนี้ยังมาเดินเลยก็มาเก็บตกภาพสวยๆกันอยู่ในสวนอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับอ่าเดินเลยครับทีแรกผมก็จะไปส่งแขกผมแล้วทีนี้ เพราะเพราะเพราะเขาทานอิ่มแล้วไง
โอ้เนี่ยเราจะไปต้นนู้นต้นนู้นเยอะ
ตอนนู้นก็เยอะค่ะ
ครับอ่าโอเคครับผม
อร่อยสุด
ตอนนู้นก็เยอะ ตอนนู้นเยอะนู่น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 ข้างหลังนู่น
กินแล้วอิ่มแล้วก็จะเดินไม่ไหวโอ้โหมันเยอะอ่ะ เยอะมากโอ้โหนี่ยังเยอะเลย
โอ้โห
เยอะมากเลย
ๆปีหน้า
ตอน
ปี
ตอนนี้ก็จอง ตอนนู้นก็จอง
ปีหน้า
จองหมดเลยค่ะ
ปีหน้าเดือนพฤษภาเราจะมาจอง
แล้วจองคนละต้น
เราต้องจองออกก่อน
ปีนี้เราได้ ปีนี้เราได้กินที่สวนแต่เราเอากลับบ้านไม่ได้
เจ๊เราจองคนละต้นเลยเนี่ย
มี มีนา
จองตอนนี้เลยเดินไม่
นี่นี่
มี
ไหว
นี่
มีนาครับมีนาต้องต้องต้องจองช่วงมีนาใช่ครับ
ปีหน้าต้องจอง
ต้องจองช่วงมีนาครับผม
ปีหน้าต้องจองนะคะ
นี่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 เต็มเลยเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นจะไม่ทันเขานี่นี่น้อง
อยากจะปีนขึ้นไปนอนอยู่บนนี้เลยค่ะ
นี่เขาก็จองจับจองยกต้นกันไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนตอนนี้มีเจ้าของหมดแล้วค่ะปีนี้จะไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับอ่ะ รู้สึกจะเป็นกำนันอยู่เมียเมียกำนันอยู่ไอเนี่ยครับรำสนธิเนี่ยครับ
อ๋อ
น้องน้องลีน้องลีเออน้องลีนั่นแหละครับ
เรายัง เรามาเรายังดวงดีเจ้าของสวนยังมีให้เรากินหนึ่ง
ยังได้โชคดี
เจ้าของสวน
ลูก
ครับ
ใจดีวันนี้หาให้ได้จนหนึ่งลูก
หาให้เจอหนึ่งลูก เสร็จแล้วเราก็ไม่ได้กลับบ้าน
ไม่รู้ อ่าไม่รู้ไปขโมยของใครมาก็ไม่รู้อันนี้
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ได้กินอย่าว่ากัน
เดี๋ยวโจทย์มานะคะ เดี๋ยวโจทย์มานะคะ
มีตังมาก็ไม่ได้กินนะคะถ้าไม่ได้
เดี๋ยวเราจะ
ก็
จอง
เดี๋ยวเราจะย้ายไปสวนสตอแล้วนะคะบ๊าย
ครับโอโอ
บ๊าย
บาย
เคครับ
บายค่ะปีหน้าเจอกันค่ะ
ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ปีหน้าเจอกันเจ้าของสวนใจดี
เจ้าของ
คร
ค่ะ
สวนใจดีมากค่ะสวนนี้ค่ะ
ับ